สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะพวกเรามาจาก สาขาการสร้างสรรค์คอนเทนต์นะคะ ช่วยแนะนำตัวให้
นายสมชัยพจน์วิวัฒน์ ประธานชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดมหาสารคามครับผมเป็นแอดมินของเพจ HOT NEWS สารคาม
เราสามารถเล่าประวัติความเป็นมาของสื่อให้ฟัง คร่าวๆได้ไหมคะ
HOT NEWS สารคามมันเกิดมาจากว่าเนื่องจาก ทีมของเราก็คือแอดมินทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวในจังหวัดอยู่แล้วก็คือเราในนามของผู้สื่อข่าวเขาเรียก stringer stringer หมายความว่าเป็นผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดที่สถานีเขามอบหมายให้เราทำงานในจังหวัดเรา อย่างของตัวพี่เองนี่ก็จะเป็นช่อง 7 ไทยรัฐไทยรัฐทีวีและช่อง 9 ครับ ก็คือเรามองเห็นถึงว่าเรามีเพจที่นำเสนอข่าวของจังหวัดมหาสารคามเราก็เลยมองว่าเราเลยตั้งเป็นทีมเพจ HOT NEWS สารคาม หนึ่งก็คือในประเด็นที่ว่าบางครั้งเนี่ยเราเป็น stringer เนี่ยเรานำเสนอบก.ในข่าวบางข่าวถ้าบก.เขาไม่หยิบเล่นเราก็สามารถที่จะมาเล่นในสื่อเราเองได้เราก็เลยต้องมาเป็นตรงนี้เป็นสื่อสำรองสำหรับเราเพื่อ เป็นสื่อที่ต้องการ จะเล่น ข่าวในจังหวัดเพื่อบางข่าวที่สื่อใหญ่เขาตกหล่นเขาไม่รับเขาไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยจะมาเผยแพร่ของเราเองอะไรประมาณนี้นี่คือต้นกำเนิดของเพจ HOT NEWS สารคาม
แหล่งรายได้ของเพจเนี้ยค่ะมาจากที่ไหนบ้างคะ
แหล่งรายได้หลักๆปัจจุบันก็จะเป็นการโปรโมทรีวิวสถานที่รีวิวปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ยที่เรารับก็คือครั้งละ 3,000 ครั้งละ 1,000 รีวิวร้านอาหารหรืออย่าง เขาให้ไป รีวิวเกี่ยวกับพวกการเกษตรก็รายได้ส่วนใหญ่ก็ไม่คงที่นะก็แล้วแต่บางเดือนก็มีบางเดือนก็ไม่มีเพราะว่าเราไม่ได้ทำเพจเป็นหลักเพราะเราทำ ข่าวเป็นหลักอยู่แล้วปกติครับ
แล้วคอนเซ็ปต์ของการทำเพจอะค่ะเป็นยังไงบ้าง
เพจเราทำข่าวอยู่แล้วอะฮะปัจจุบันเราก็เลยจะนำข่าวที่เราไปทำและอันไหน ที่น่าสนใจนะหรือไม่น่าสนใจ น้อยอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะมาลงเพจเราได้คอนเซปต์ก็คือ ข่าวในสารคามซะเป็นส่วนใหญ่ครับ
อ่า
จะไม่เน้นว่าข่าวประเภทไหนเช่นอาชญากรรมข่าว เขาเรียกอะไรข่าวดีข่าวร้ายเราสามารถลงในเพจเราได้หมด
แล้วความยากลำบากของการปรับตัวเมื่อเวลา เปลี่ยนไปยุคสมัยเปลี่ยนไปเพื่อให้เพจอยู่รอดยังไงบ้าง
คือปัจจุบันเพจมัน มีรายได้เข้ามาจากการ มันมีแต่ดีขึ้นนะครับมันไม่มีแบบลดลงเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราเปิดแรกๆมันยังไม่มีใครจ้างเพราะเขาไม่รู้จักเราและเขาไม่รู้ว่าเราทำข่าวพอ ระยะหลังเนี่ยมันมีการรู้จักโดยว่าเราทำข่าวแล้วเราก็มีการโปรโมทออกไปช่องใหญ่ด้วยเขาก็สนใจเขาก็เลยจะมา inbox มาจ้างเราไปรีวิวซะส่วนใหญ่ก็จะไม่มีลักษณะของ เขาเรียกอะไรอ่ะ การตกต่ำของยอดรายได้เพราะว่าเราไม่ได้เน้นรายได้ตรงนี้เป็นหลักอยู่แล้วด้วยก็คือเราไม่ได้ทำเพจเป็นหลัก ในการใช้จ่ายซะมากกว่า
แล้วสื่อแบบที่ลงเกี่ยวกับทางเพจอะค่ะมีความเชื่อมโยงยังไงเกี่ยวกับท้องถิ่นบ้างคะ
ในการเชื่อมโยงส่วนใหญ่ ของมหาสารคามเนี่ยของเพจเราเนี่ยจะเน้นจังหวัดเราอย่างเดียวจะไม่ค่อยเน้นข่าวนอกพื้นที่หรือข่าวยกเว้นเป็นข่าวใหญ่จริงๆที่แบบคนอยากสนใจอย่างเงี้ยเราอาจจะไปหยิบแต่ส่วนใหญ่ ในรูปแบบเราเนี่ยเราจะไม่เอาภาพคนอื่นคือหนึ่งก็คือถ้าเราไม่ไปออกไปทำเองหรือว่าทีมงานออกเราจะไม่เน้นเลยที่จะไปเอาภาพคนอื่นมาลงฮะเพราะว่าไม่อยากจะไปซ้ำหรือว่าอยากจะมีปัญหาอะไรกับทางลิขสิทธิ์หรือว่าอะไรต่างๆคือเราจะเน้นเลยว่าถ้าเป็นภาพทีมงานภาพเราหรือว่าอะไรเงี้ยเราถึงจะลงแต่ถ้าไม่ใช่ภาพเราถ่ายเราก็ไม่อยากลงเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเพจบางเพจ ในการทำข่าวเนี่ยส่วนใหญ่เขาเห็นตรงนั้นเห็นตรงนี้ก๊อปมาลงทำอย่างเงี้ยคือเราไม่อยากเราเป็นคนทำเองอยู่แล้วเราไม่อยากไปก๊อปเพราะว่าถ้าเราทำเองแล้วเราไปก๊อปคนอื่นอีก มันจะน่าเกลียดหนึ่งอย่างเราเป็นคนออกไปทำเองอยู่แล้วส่วนใหญ่เพจที่เขาไปเอามาแล้วเขาไม่ได้ออกไปทำเองก็คือเขาเห็นมันแปะตรงนั้นแปะตรงนี้แล้วเขามา อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างเราเพจเราจะเน้นเนื้อหาเน้นภาพที่เป็นของเราเองเนื้อหาก็คือเราออกไปในพื้นที่เกิดเหตุหรือเราจะเน้นความถูกต้องของเนื้อข่าวเป็นส่วนใหญ่จะไม่ค่อย โพสต์แบบไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยยกเว้นว่ามันอาจจะคาบเกี่ยวกับการฟ้องร้องกับคาบเกี่ยวกับชื่อคนคาบเกี่ยวกับว่าจะโดนฟ้องอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ลงรายละเอียดในเชิงลึกแค่นั้นเอง
แนวทางที่จะปรับใช้ในอนาคตของเพจนี้
ตอนนี้ ไม่ค่อยมีครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย การเติบโตในด้านต่างๆเนี่ยมันก็แตกต่างไปแต่ตอนนี้เราจะมาเน้นทางด้านเรื่องการเกษตร เราจะมีเกี่ยวกับพวกการเกษตรเยอะๆเพื่อต้องการให้คนที่เขาเรียกอะไรเป็นคนติดตามเพจเราเนี่ยได้มีเปลี่ยนเรียนรู้เช่น ลาออกจากโรงงานลาออกจากงานกลับมาทำงานอยู่บ้านรายได้จากการปลูกเห็ดรายได้จากเนี้ยมีอะไรยังไงเพื่อต้องการให้เป็นการเรียนรู้แล้วก็เพื่อให้เขารับทราบว่าไม่ใช่ว่าเขาตกงานแล้วเขาไม่สามารถที่จะอะไรได้หลังจากที่โควิดมาเนี่ยมันทำให้เราปรับเปลี่ยน และกิจกรรมของคนที่กลับเข้ามาในจังหวัดก็ปรับเปลี่ยนคือกลับมาพัฒนาพื้นที่ตัวเองแล้วก็สามารถที่อยู่ได้เพราะอะไรหนึ่งเราไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลยแต่เราอยู่กรุงเทพเราต้องจ่ายหนึ่งค่าห้องค่าหอค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำมันค่ารถอยู่บ้านเดินออกมาปลูก เก็บกินเองเงินที่ได้ออกไปขายมันเหลือเก็บครับไม่ได้ใช้คือเรามีประสบการณ์ในการออกไปแล้วเราก็ต้องการนำเสนอ เพจเราเลยไม่มีอะไรที่ต้องไปปรับปรุงเพราะเราก็เปลี่ยนรูปแบบของเราไปเรื่อยๆมีคอนเทนต์ใหม่ๆเราแต่ตอนเนี้ยคอนเทนต์ที่คนนิยมและคนที่ต้องการก็คือเนี่ยวิถีการอยู่แบบลักษณะอย่างเงี้ยวิถีชาวบ้าน อย่างเงี้ยสังเกตได้เพจลักษณะอย่างเงี้ยคนติดตามคนดูจะเยอะอันดับ2ก็คืออาชญากรรมพวกยา <laughs> พวกฆ่ากันตายเนี่ยคนจะติดตามอันดับ3ก็คือดาราพวกเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยถ้าต้องการที่จะผลิตให้แบบ ยอดเพจเติบโตแต่ของเรามันเราไม่ได้เน้นเราก็นิ่งกับอยู่ตรงนี้มานานแล้วเราก็ไม่ได้ว่า จะผลักดันให้เพจเราโตขนาดไหนล่ะ เพราะว่าคือปัจจุบันเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมแต่ก่อนเราเปิดเพจแรกๆคนก็ไม่ค่อยมีปัจจุบันเดินไปไหนก็มีคำว่าสารคามอยู่ติดทุกเพจแล้วครับตอนนี้เพจที่มีคำว่าสารคามมีน่าจะร่วม 50-60 เพจแล้วมั้งที่ทำเสนอลักษณะนี้ครับคู่แข่งเยอะปัจจุบันใช่มันอยู่ที่ว่าตอนนี้ปัจจุบันก็คืออยู่ที่คนที่จะเลือกดูแล้วครับ เพราะว่า เหมือนที่เขาทำคอนเทนต์ต่างๆพวก YouTube พวกFacebook ทำไมรายได้ลดลงเพราะว่าเนี้ย คนทำมากขึ้นคนดูเท่าเดิมฮะ เงินต้องลดไหมลดแน่นอน YouTube ใครทำเดี๋ยวนี้ก็ลดหมดไปถามได้เลยปกติแต่พวกพี่ไม่ได้เดินจาก รายได้จากเพจไงเป็นหลักเพราะพี่มีงานประจำอยู่แล้วเพจก็คือเป็นที่ที่เราต้องการนำเสนอในสิ่งที่เราอยาก ให้ชาวมหาสารคามเห็นมันก็ต้องดูว่ารูปแบบที่เขาอยากจะทำนะเราก็แนะนำได้ว่ามันถ้าเราจะทำหรือเราอะไรเองเราก็น่าจะออกไปเองเช่นมีอุบัติเหตุหรือมีอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยหรือประมาณเนี้ยหรือแบบว่าคนที่เรารู้จักหรือเงี้ยก็ทักมาว่าสามารถใช้ภาพเขาได้อะไรเงี้ยเพื่อให้สิทธิ์เขา เพราะว่าการบางทีคนเราการทำเพจปัจจุบันเนี้ยมันเขาไม่ได้มองถึงการละเมิดในการเอาของคนอื่นมาใช้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเลยมันก็มีเยอะพี่ก็เลยอยากมองว่าบางทีเนี่ยการทำลักษณะเนี้ยเราต้องมองว่าเราทำไหม ถ้าเราทำเราก็ทำให้มันจริงจังแต่ถ้าเราจะเปิดแล้วเพื่อไปเอาของคนอื่นมาพี่ว่า มุมมองพี่มันไม่ใช่มันเหมือนเป็นการขโมย ที่ไปทำเขาเหนื่อยใช่ไหมฮะเขาเหนื่อยเขาล้าเขาถ่ายรูปเขามาลงเพจเขาทำไมถึงต้องบางรูปถึงต้องมีการลงโลโก้เพราะอะไรเพราะเพื่อต้องการลักษณะเนี้ยแต่บางทีมันก็มีคนเอาไปแล้วก็ไปตัดโลโก้ออกก็ยังเยอะครับมันก็ยังมีคือเขาไม่ได้มองถึงว่า คนที่ไปทำอ่ะเขามันเหนื่อยขนาดไหนหรือว่า อะไรยังไงแต่เขาต้องการได้คอนเทนต์ที่เขาต้องการ พี่มองว่าบางทีในการทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเรามองได้มุมมองเรามองได้ทุกอย่างเราตีโจทย์ให้ออกแล้วเราออกไปทำเองเพื่อเอามาเผยแพร่เองนั่นจะเป็นอะไรที่เราภูมิใจมากกว่า
ทำเพจเนี่ยค่ะเคยโดนอะไรแบบนี้ไหมที่มีคนก๊อปไป
เยอะครับเยอะเยอะปกติแต่เราไม่ได้ซีเรียสถ้าเราบางทีส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้เขาแชร์ อย่างมันจะมีเพจบางเพจเนี่ยก็มาเอาแชร์เขาแชร์โดยมีเอาชื่อเราไปด้วยเราก็ไม่ได้ว่าแต่บางทีเราก็อันไหนที่เราไปเองแล้วบางทีเราคิดว่ามันน่าสนใจเราใส่โลโก้ เราก็พิมพ์ไปเลยในรูป เพื่อต้องการเขาเอาไปก็เอาไปเราไม่ว่าแต่มันมีรูปที่เราไปถ่ายมาครับคนที่หรือน้องๆที่จะเริ่มต้นใหม่เนี่ย ในมุมมองพี่ก็คือให้เครดิตเขาหน่อย ถ้าจะทำใน อาจจะเป็นการเริ่มต้นก็อาจจะให้เครดิตเขาหน่อยแล้วก็ค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ